มีแป้งฝุ่น SUQQU นะครับผมโซเอานะฮะโซเอาเป็นเรื่องปกติมากนะครับ อันนี้เป็นรุ่น นะครับ Velvet นะครับผม นี่เป็นรุ่น Velvet นะครับ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ ชอบความ matte นะ สังเกตนะฮะจะมีสีอมชมพูหน่อยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรมันโซเอานะครับ ปรากฏเขาออกรุ่นใหม่ครับผมก็คือมาแทนนะฮะเป็นตัวแป้งฝุ่นตัวแรกที่ ออกมาแทน ตัวเดิมนะครับผมเป็น Smooth Matte นะครับผมเดี๋ยวเรามาเทียบกันว่าเป็นยังไง ตัวพับนะครับเหมือนเดิมนะครับ อัน Smooth Matte นี้เขาใช้แล้วนะครับ พอดีอันเนี้ยหยิบมาจากสต็อกนะครับผมสีค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับผม ด้านบนนี้นะครับ ตรงนี้อันนี้แบบแตะๆเลยนะครับ อันนี้คือ Velvet นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับจะเป็น Smooth Matte นะครับผมถ้าส่วนตัวนะครับ เทียบกันแล้วนะครับ ถ้าเนื้อใหม่นะครับผมตัว Smooth นะฮะจะมีความนุ่มนะครับ เนียนลื่นกว่านะครับ ในขณะที่ตัวเนี้ย จะค่อนข้างมีความแห้งนะครับ แล้วก็รู้สึกเป็นแป้งกว่านะครับ ตัวใหม่จะ ก็สมชื่อนะครับผมมันจะนวลกว่าครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับข้อดีของตัวนี้นะครับผมตัวใหม่นะครับผมตัว Smooth นะครับผมก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีความกังวลเรื่องความมันนะครับ แล้วก็คนที่มีผิวมันเนี่ยก็มักจะมีผิวที่ ไม่เรียบใช่ไหมครับ เมื่อผิวไม่เรียบเนี่ยก็ตัวนี้จะช่วยในความเรียบเนียนของผิวมากขึ้นด้วยนะครับ ถ้าสังเกตนะครับตัว เจ้าตัว Velvet เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่นะเพราะผมว่ามัน รู้สึกหนาจนเกินไปนะครับ ผมจะชอบเป็นรุ่น อื่นๆมากกว่านะครับ ซึ่งพอออกตัวนี้ผมว่าจะตอบโจทย์กว่า แล้วก็เนื้อเนี่ยมีความทันสมัย มากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ที่ SUQQU นะครับ ทุกสาขานะครับ ชิดลมนะครับ พารากอน ลาดพร้าว แล้วก็ภูเก็ตครับผม ลองไป ลองกันได้เลยครับผม